สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับทีเด็ดไฮเปอร์ วันนี้วันพฤหัสที่ 30 ตุลาคมครับพุทธศักราช 2563 หยิบมาให้รับฟังกันหนึ่งคู่ครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีก วูฟแฮมตันครับเปิดรังรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซเวลาตี 3ที่สนามโมลินิวสเตเดียมครับ มาดูทางด้านเจ้าบ้านนะครับวูฟแฮมตันของกุนซือ โนเอลสเปริตซานโตสนะครับเพิ่งจะเปิดรังเจ้ากับนิวคาสเซิล1-1 ทำให้ 3 เกมในลีกที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครนะครับ สำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ครับยังไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ นอกจากจอห์นนี่กาสโตวิงแบ็กตัวหลักเพียงรายเดียวที่เดี้ยงยาวตั้งแต่นานแล้วนะครับ คาดว่าซานโตสจะจัดทัพในระบบ 3-4-3 โดยมีเปโดเนโต ลาอุลคิมิเนสกับดานิเอลโปเดนส์นะครับผนึกกำลังล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบ line up 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของวูฟนะครับจะมาในแผน 3-4-3 รุย ปาติซิโอ วิลลี่โบลี่ คอนเนอร์โคอาดี แม็กซิมิเลียน คิวแมน เนลสัน เซเมโด เลนเดอร์ เอนดองเคอร์ ลูเบน เนเวส โรแมงซาอิด เปโรเนโต ลาอุลคิมิเนส แล้วก็ดานิเอลโปเดนส์ครับ ทางด้านทีมเยือนคริสตัลพาเลซของกุนซือลอยฮอดสันนะครับเพิ่งจะบุกเอาชนะฟูลแลม2-1 ทำให้ 2 เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับยังไม่มีชื่อของแจ็คบัตแลนด์นายทวารตัวใหม่นะครับที่พบว่าติดเชื้อโควิด -19 เช่นเดียวกับจอร์แดนอายิวที่ไม่น่าผ่านความฟิตออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ ส่วนพวกคอนเนอร์วิกแฮมแล้วก็แกรี่แคฮิลนะครับคือ 2 แข้งที่ยังไม่หายดีคาดว่าฮอตสันนะครับจะเตรียมวางหมากในระบบ 4-4-2 โดยมีวิลเฟรดซาฮากับ มิสซี่บาสเซยี่ควงคู่หน้าล่าสกอร์ในแดนหน้าครับ line up 11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของคริสตัลพาเลซจะมาในแผน 4-4-2 บิเซนเต้ กูเอตา นาธาเนียล คลาย กูยาเต้ สกอตแดน ไทลิก มิเชล แอนรอส ทาวเซน รีเดวัล ลูก้า มิโวเยวิช เจฟฟรีย์ ชลุป วิลเฟรด ซาฮา มิชี่บาชัวยี่ ทัศนะเกมนี้นะครับ เจ้าถิ่นวูฟมีสิทธิ์ลุ้น 3 แต้มแบบไม่ยากเย็นอะไรครับเพราะพวกเขามีเกมลุกที่ผลิตสกอร์ได้ต่อเนื่องทุกนัดถึงแม้ว่าจะไม่ถล่มทลายเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังเน้นผลได้อยู่ครับซึ่ง 3 เกมที่ผ่านมาสามารถกำชัยได้ถึง 2 หน สอดคล้องกับทีมเยือนครับคริสตัลพาเลซที่แพ้ 2 จาก 4 เกมหลังสุดนะครับโดนทะลวงแนวรับยับเยินมาถึง 8 ตุงด้วยกัน ยิ่งไปกว่านั้นเหมือนว่าสไตล์การเล่นกับแท็กติกของนูโน่เอสปิริตซานโตสนะครับยังกินขาดอยู่หน่อยๆฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมแล้วแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับรับทรัพย์ฟันธงครับเกมนี้จัดไปที่วูฟครับลูกปากแน่นอน ก็จบไปแล้วครับสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีเด็ดไฮเปอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ